สวัสดีครับ พบกับ Khon me kom อีกแล้วนะครับผมในช่วงนี้ช่วงของคนโชว์คม นะครับ วันนี้ก็มี ของสวยๆงามๆของมีคมมาโชว์เพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ มาดูพร้อมกันเลย ฉีกเลยฉีกเลย เพื่อความรวดเร็วโหเยอะเลยนะครับรอบนี้ วันนี้ก็จะเป็นพวกมีดพับนะครับมีดพับงานกล่อง มาดูพร้อมๆกันนะครับโหมากี่อันเนี่ย เล็กๆใหญ่ๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันอ้าวเก้าเล่ม ดูพร้อมๆกันครับ อ๋อนี่มีดสปริงโอ้โห เล่มที่หนึ่ง มีเชือกด้วยนะครับ อ๋อ นี่ก็สวยนะครับ liner lock นะครับตัวนี้ ด้าม เอ บี เอส อ๋อมีที่เหน็บมาให้พร้อมอันนี้จับจับดีอะครับจับจับเข้ามือดี เอากล่องออกแล้วกันนะครับ ได้เห็นเดี๋ยวผมเห็นชัด เล่มที่สาม โอ้โหตัวนี้ลายกราฟิกเต็ม ทั้งใบโหชัดชัดสวยๆเลยครับ ลายหมาป่า นะครับผ่านไปสามเล่ม นี่นี้มีที่เหน็บด้วยนะครับถ้าผมที่เหน็บสแตนเลสชวบชวบตัวนี้งานแบรนด์ ทูเปอร์ ทูเปอร์ยี่ห้อเหมือนอีซูซุเลยมีที่เหน็บด้วยครับ อันนี้ก็ไว้ตัดเชือกตัด belt ได้นะครับตรงนี้นี้คมนะครับเพื่อน เพื่อนที่รับชมอยู่ตรงนี้ไว้ตัด belt นะครับผม มีคม liner lock เหมือนกันแข็งแรงทนทานสันหนาสามมิล เวลาไปหั่นไป ไปผ่า อ่า liner lock ล็อกอยู่อยู่นะ ทีนี้ว่าล็อกไม่อยู่ อันนี้งานจี๊ป โอ้โหแข็งแข็ง ระบบ liner lock นี่ใบเป็นแบบแนวเน้น เน้นแทงนะครับผม แต่ว่าเปิดคมหลอกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้จะมีคมจริงด้านหนึ่ง มีที่เหน็บมาให้พร้อม งานของจี๊ปรหัส ดี เอ หนึ่งสี่ห้า นะครับ ด้ามเป็นไม้ผสมกับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้ ลายก็สวยเลย ต่อไปต่อไป เล่มเล็กๆกระทัดรัด นะครับ งานของ Browning ระบบ liner lock โอ้ ตัวนี้ก็เล็กๆ แต่ก็จับอยู่มือดีนะครับ โอ้ นี่ก็เล็กจิ๋วอีกแล้ว งานของ บัค นะครับผม โอ้ liner lock ตัวนี้แปลกนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้จะจะ liner lock จะไม่ได้อยู่ด้านในนะครับ จะเป็นตัวแผ่นตัวนี้เลย เป็นตัวแผ่นของตัวโครงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ดีดลงมานะครับ เล็กกระทัดรัดน้ำหนักก็โอเค ตัวนี้เบาไม่หนักมาก สันหนาสองมิลกว่าอยู่นะครับเนี่ย มีที่เหน็บด้วย นะครับ ลืมบอกตัวนี้ไม่มีที่เหน็บ โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว คารัมบิด เป็นไง เป็นไง เหมือนเขี้ยวเลย นะครับ มีดทางอินโดนีเซีย มีดควง ควงไงไม่รู้นะครับ ยังไม่เคยฝึกนะครับ เพื่อนๆที่เล่นมีดพับต้องมีแน่นอน ตัวนี้ มีที่เหน็บมาให้ด้วย ลายกราฟิกเป็นรูปกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกคาบอะไรอยู่ไม่รู้ น่าจะคาบมีดมั้งครับ รุ่น เอ็กซ์ เจ็ดสาม เป็นงานของหาไม่ออก โอ้โห คารัมบิดอีกแล้ว งานของอะไรเนี่ย แมนติส โอ้โห สี สี สีสันสุดยอด นะครับ ระบบพวกนี้เป็น liner lock ตัวโครงสร้างเป็นตัว liner เองเลย เป็นตัวล็อกเลย นะครับ ผมเห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามทั้งหมดเก้าเล่ม ให้เพื่อนๆได้ชมเป็นไงครับถูกใจกันไหมครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผม Khon me kom ได้สรรหา ของสวยงามมีประเภทมีคมพวกนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณมากครับ